สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้นะคะพวกเราจะมาทำเวลาพวกเราจะเปลี่ยนวิดีโอช่องของพวกเรา ไม่ใช่ช่องแอป TikTok ของพวกเราเปลี่ยนชื่อช่องของแอป TikTok โดยการกดตรงนี้ ตรงนี้ลบไปเลย เขียนว่าเป็นว่าอะไรก็ได้แต่ผมจะเขียนเป็นแบบว่า เอ็นดูสองพันเฉยๆให้มันให้มันหน้าตาหน้าตาคุ้นๆกันอะไรเหรอจี้
ไหนบอกว่าจะเล่นกับฉันแล้วไม่ใช่เหรอ
ฉันแค่จะสอนให้ลองใช้
เขาก็หาวิธีทำเองก็ได้นะ
ไม่ฉันจะให้ฉันจะสอนน้องๆทำให้มันแบบหนึ่งนี้ เอ็นดูสองตั้งชื่อ
ไปบ้านป้าพรก็ได้
ช่องแอป TikTok แค่นี้ เอ็นดูดูหนึ่งสองสามเออนับได้ละเอ็นดูสองพัน
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
บ๊ายบายดูสองพันแล้วอีกอีกนะจ๊ะ
ไปแล้วคนเล่นโทรศัพท์เยอะ
จะบ้าตายเอ็นดูสองพันเอ็นดูสองพันมันถูกตรงไหนเอ็นดูสองพันแล้วอีอีตั้งหาตั้งชื่อแบบว่าอีอีด้วยนะจ๊ะและที่กดภาษาเปลี่ยนของงานเอาแค่เอ็นดูสองพันก็พออีอีละถูกก็เรียบแล้วแล้วก็มาดูกันเถอะต้องรอสักแป๊บนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับมันอาจจะได้ก็ได้นะ <coughs> ต้องรออีกนานอ่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายท่านผู้ชม